เตียง
ไม่ใช่แม่แม่งงหัวเลยเนี่ย
เออเออเออ
ยังไม่เลิกเลย
ตอนแรกหนูก็คิดว่าวีนัสแบบเขย่าเตียงแล้วเตียงไม่ได้ล็อก
เฮ้ย
โอ้ทำไมไหวแรงจัง
ยังไม่เลิกเลยนะ
เออไม่เคยเจอแผ่นดินไหวแบบอย่างนี้เลยอ่ะหยุดยังยัง
ยัง อุ๊ยนั่งก่อนเดี๋ยวล้ม งงหัว
เออเออนั่งนั่งนั่งก่อนดีแล้ว
เนี่ยยังไม่เลิกเลย
ใช่น้องวี
แม่ตกใจทั่วบ้านเราเป็นไร
น้องวีแผ่นดินไหวลูกวีนัสแผ่นดินไหวเหมือนจะหยุดแล้วแต่อาจจะมี after shock หรือเปล่า
ยังยัง ยังเบาๆยังไม่หยุดยังไม่หยุด
เออ เออ วีนัสแผ่นดินไหว
พัดลมเซเลยอ่ะ
เนาะ
เออ
วีนัสวีนัสรู้จักแผ่นดินไหวเปล่าแล้วรู้สึกอะไรไหมฮะ
เนี่ยเหมือนยังจะมีนิดนิดหน่อยๆอ่ะ
อืม